สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ คุณหมอครับผมมีเรื่องสงสัยครับว่าอาการตาแห้งสามารถทำให้ตาบอดได้อันนี้จริงไหมครับ
ค่ะ
ครับก็มีส่วนถูกนะครับกรณีที่ตาแห้งรุนแรงนะครับจริงๆน้ำตาก็มีส่วนทำให้ความชุ่มชื้นกับผิวกระจกตาแล้วก็เยื่อบุตานะครับแล้วก็ช่วยหล่อลื่นด้วยการกระพริบตาก็ทำให้น้ำตามีการกระจายตัวได้ดีขึ้นนะครับส่วนใหญ่ถ้าอาการตาแห้งนะครับก็จะมีอาการแสบตาเคืองตานะครับหรือบางคนอาจจะมีการมองเห็นที่พร่ามัวนะครับสมมติตาแห้งไม่มากการรักษาก็คือการใช้น้ำตาเทียมหยอดบ่อยๆนะครับอาจจะมีการกระพริบตาช่วยร่วมด้วยนะครับแต่ก็มีบางคนนะครับที่มีตาแห้งแบบรุนแรงนะครับเช่นคนไข้แพ้ยานะครับเกิดโรค Stevens Johnson syndrome นะครับหรือคนไข้ที่มีต่อมน้ำตาโดนทำลายเช่นพวก Sjogren disease นะครับพวกนี้จะไม่มีการผลิตน้ำตาเลยจะผมว่าผิวกระจกตาก็จะเกิดภาวะแห้งมากเกิดมีแผลได้นะครับนะครับอาจจะเกิดแผลจนมีภาวะกระจกตาบางแล้วทะลุได้นะครับหรือบางคนอาจจะเกิดเป็นฝ้าเป็นแผลเป็นที่กระจกตานะครับซึ่งถ้าเป็นรุนแรงอย่างนี้อาจจะต้องไปพบจักษุแพทย์นะครับอาจจะมีการรักษาที่มากกว่าการใช้น้ำตาน้ำตาเทียมนะครับอาจจะมีการใช้ยากระตุ้นน้ำตาหรือการใช้ยาแก้อักเสบรวมทั้งอาจจะมีการผ่าตัดปิดตาให้ให้ตาลืมเล่นแคบลงนะครับ
โอ้พี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าการที่เราตาแห้งเนี่ยมันจะมีโอกาสที่แบบว่าตาบอดได้อะเออ
ครับอืม
น่ากลัวจังเลยอะ
ใช่เลยครับเมื่อกี้ฟังคุณหมอบอกผมก็รู้สึกแอบตกใจเหมือนกันนะครับ
อืม ใช
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆครับที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราอย่างนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
่ ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
โหมีโอกาสตาบอดได้เลยเนี่ยฮะ
อืม สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ